คลิปนี้นะครับผมแค่อยากให้ทุกคนรู้จักว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับล้อขอบ 15 ที่เป็น full form นะครับที่ร้านเราแม่งมีมากกว่าที่คุณเห็นเยอะในคลิปนี้ล้อทุกลูกราคา 14,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกับโหนกนะครับในหัวข้อที่ว่าล้อเบาขอบ 15 นะครับพี่โหนก P2013 เนี่ยมีอะไรให้ทุกคนเลือกสรรบ้างนะครับผมขอบอกไว้ในต้นคลิปนี้เลยว่าล้อเบาที่ร้านเรานะครับจะเป็นล้อ ก๊อปปี้นะครับเป็นล้อก๊อปแบรนด์นะครับหรือว่าจะเป็นล้อก๊อปล้อแฟชั่นนะครับแต่คุณจำไว้เลยนะครับว่าสิ่งหนึ่งบางตัวก็เป็นล้อแท้และผมต้องบอกเลยครับในคลิปนี้ล้อทุกลูกราคา 14,000 บาทเท่านั้นนะครับรายการนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าล้อบางตัวเนี่ยมันจะมีฝาเพิ่มฝาที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยก็คือเพิ่ม 1,000 บาทฉะนั้นนะครับทุกคนผมจะอธิบายให้ฟังว่าคลิปนี้ทั้งคลิปนะครับจะเป็นล้อราคา 14,000 บาทเท่านั้นโอเค ก่อนอื่นเลยกูมาหาพระเอกก่อนที่ร้านก่อนเลยก็คือล้อที่มีบริษัทว่า NK Performance นะครับ NK Performance เนี่ยคือตอนนี้ผมมาเยอะ นะครับ NK เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวแรกก่อนอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดู คือล้อ NK เนี่ยก็คือแน่นอนน้ำหนักจะเบานะครับแล้วก็จะมีถ้าอย่างเป็น RE 30เนี่ยล้อก็จะมีประมาณสีนี้อ่ะให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ มาชมกันตรงนี้ ทุกตัวตรงนี้จะเป็น NK ทั้งหมด นะครับเพราะตรงนี้ไฟสวยเนาะร้านไฮโซ มีสีเทานะครับหรือว่าเรียกกันว่า GM Flat นะครับสีต่อมาที่ Popular ตัวหนึ่งที่ต้องการใส่ clean เนี่ยเขาเรียกว่าสี Formula นะครับและสีที่แม่งเป็นตำนานที่สุดในวันนี้คือสีบรอนซ์นะครับหรือเราก็คือสีน้ำตาลไหมนะครับใครชอบล้อตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับสเปคจะเป็น15735 15735 วัยรุ่นน่าจะรู้จักกันนะเหมือนสัดส่วนผู้หญิงอ่ะ15 คือขอบล้อ7 นิ้วคือความกว้าง35 คือ offset นะครับอันนี้บอกไว้นะครับผมต่อมานะครับไปร้านเอา NK ให้หมดก่อนนะครับ NK Performance เนี่ยอีกตัวหนึ่งตัวนี้มาตัวเดียว ทีนี้ตัวนี้มีหลายสีนะมีตัวนี้ชื่อว่า W Work S1 นะครับหรือว่าNK อะไรวะมันชื่ออะไรวะ NK S1 อ่ะ S1R S1R ก็ได้อ่ะ นั่นแหละนะครับก็แน่นอนก็คือคล้ายๆของ W Work นั่นเองนะครับลาหน้าตาก็จะประมาณนี้ล้อเนี่ยมีประมาณ5สีมีสี silver มีสีแดงนะครับมีสีเทานะครับมีสี black chrome นะครับแล้วก็มีสีเงิน นะครับประมาณนี้อ่ะลองดูก่อน นะมีสีดำขอบเงาด้วยนะครับแน่นอนครับตัวที่มันจะเป็น brace เนี่ยสีตรงนี้ก้านจะเปลี่ยนสีนะครับแต่ขอบจะเป็นขอบเงาเหมือนเดิมนะจ๊ะต่อมาเลยนะครับวันนี้รีบนะครับต่อมาคือล้อที่มีชื่อว่า Spoon นี้ นะครับ Spoon นี้เนี่ยก็จะออกล้อมาทั้งหมด3สีนะครับเพราะจริงๆ Spoon มันมี3สีนะครับสีดำ ไม่มาสีดำไม่ได้มาตรงนี้คราวนี้คือสีเทาไอ้เหี้ยนี่ขายดีสุดเขาเรียกว่าสีขาว นะครับสีขาวบางคนก็จะติดคำว่า Evo บางคนก็ใช้คำว่า Spoon มึงจำไว้ตรงนี้นะครับทุกคน Evo กับ Spoon มันคือล้อตัวเดียวกันนะครับฉะนั้นบางตัวเนี่ยอยู่ค่าย Spoon บางตัวจะอยู่ค่าย Evo นะครับอันนี้คือล้อจากแบรนด์เดียวกันนะครับฉะนั้นเนี่ยจริงๆล้อตัวนี้มี2สเปคนะครับมีกว้าง6นิ้วครึ่งสำหรับพวกรถ กึ่งรถเล็กยกตัวอย่างเช่นรถ Celerio นะครับล่าสุดเราเพิ่งใส่ไปหรือว่าจะเป็น Mirage นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อกว้าง6นิ้วครึ่งเพราะบางตัวใส่735แล้วมันติดถูกไหม ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวต่อมานะครับคราวนี้มาพูดถึงตัวต่อมาอีกสักนิดนึงมีอะไรอีกวะ RPF1 อ้าวนี่ NK Performance ส่งเข้าประกวดอีกแล้วล่ะ NK RPF1 นะครับ RPF1 เนี่ยก็จะมีหลายสีนะครับอย่างตรงนี้ผมจะแพนให้ดูกันละกันโอ้ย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  อันนี้อ่ะลองดู NK Performance นะครับตัวนี้จะเป็นสี DGM นะครับเป็นเขาเรียกว่าล้อ RPF1 เนาะ นะครับมี RPF1 สี DGM มีสี Dark นะครับมีสี Silver เงินทั่วไปแล้วก็สีดำด้านมีทั้งหมด4สีนะครับตัวนี้ก็เป็น735เหมือนกัน คราวนี้มาพูดถึงล้อ NK ที่ขายดีที่สุดในร้านณปัจจุบันแม่งเหลือให้กูแค่สีเดียว จะมีชื่อว่า NK 105N ฟังดีๆนะครับคลิปนี้ผมจะพูดถึง NK ก่อนเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นของแบรนด์อื่นต่อนะครับ NK 105N เนี่ยก็จะเป็นล้อที่ บางคนชอบตัวนี้เป็นสี light gray นะครับสี light gray เนี่ยก็คือสีแท้ นะครับใครต้องการสีที่เนียนที่สุดคือสีแท้จะเป็นสีนี้นะครับฉะนั้นคุณจำไว้เลยนะครับว่าล้อ NK ที่คนซื้อกันเยอะที่สุดคือสี NK Dark นะครับ NK Dark ตัวนี้ของหมดนะครับมี NK Dark มีสี Spark Silver นะครับก็คือสีเงินเงานะครับมีเงินด้านแล้วแม่งก็มีสี DGM ก็คือ3 4 5 สีที่แม่งขายดีคือตอนนี้เหลือไม่เหลือล้อก็เลยตอนวันทำคลิปมันไม่มีล้อ นะครับต่อมาเหลือล้ออะไรวะ เหลือล้ออะไรวะ เฮ้ยก็เหลือล้อ CE 28ตัวต่อมาเนี่ยก็คือลายที่ชื่อว่า NK28 นะครับหรือบางคนก็เรียกคือ C28 นะตัวนี้เป็นล้อที่แม่งขายดีที่สุดในร้านแล้วแหละก็แน่นอนแล้วว่ามันคือตระกูลวกเรเนาะ TE 37 RE 30แล้วก็ C28 ตัว C28 เนี่ยแน่นอนแม่งก็มี3สีเอ้ยหลายสีเนาะมีน้ำตาลไหมมีเทา น้ำตาลไหมเทาแล้วก็มีสีBlack สี Formula สีแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีสี DGM คือสีนี้แล้วก็สีน้ำตาลไหมนะครับก็คือมี base on 3สีแล้วกันนะครับจบ ตัวนี้ถ้าใครชอบลาย C28 นะครับเราต้องซื้อฝาเพิ่มนะฝามูลค่า 1,000 บาท นะครับเดี๋ยวไปต่อก่อนมาต่อตรงนี้ นะครับจริงๆเนี่ยผมว่าล้อ NK Performance เนี่ยน่าจะหมดแล้ว ถ้ากูจำไม่ผิด หมดแล้วแหละต่อมาบริษัทที่เพิ่งเข้าสู่อ้อมอกเราใหม่นะครับอีกบริษัทหนึ่งก็คือที่มีชื่อบริษัทว่า เอางี้ละกันเป็นล้อ Four Form นะครับเป็นล้อลาย RE RS 05 RR RS 05 R ตัวนี้เป็นล้อไทยเหมือนกันคือผมจะบอกเลยตอนนี้ทุกคนราคาเดียวกันนะครับ RS 05มีฝาให้ในชุด ทุกชุดมี3สีมีสีนี้มีสีเงินแล้วก็มีสีเทามี3สีเลยตัวนี้เป็นล้อตัวใหม่นะที่เพิ่งเข้าร้านมาเลยชุดละ 14,000 เหมือนกัน นะครับต่อมาเนี่ยจะชื่อบริษัทนี้จะชื่อว่าK-Speed ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นล้อของ โรงงานไทยลอยเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว BBS FIR นะครับมีทั้งสีดำมีสี Hyper แล้วก็มีสีดำขอบแดงเงินขอบแดงแล้วก็ดำเงาขอบแดงด้วยนะครับมีทุกตัวเลยนะครับอีกตัวนึงนะครับตัวนี้น่าเป็นบริษัทที่คนไทยคุ้นชื่อกันมานานนะครับคือบริษัท AOW AOW ก็คือ Auto Option นั่นแหละนะครับ Auto Option เนี่ยที่ร้านเราก็มีเหมือนกันเป็นล้อ T37 ตัวนี้มาใหม่ T37 มีแบบก้านตรงและมีแบบก้านยกด้วยนะครับรอบนี้ นะครับผมชุดละ 14,000 เหมือนกันสำหรับสาวก TE37 แล้วก็ต้องบอกครับตัว T37 ตัวนี้มีสีขาวด้วย เพิ่งมาใหม่เลย นะครับสีขาวทุกอันในนี้นะครับจะมีสติกเกอร์ให้ทุกคนนะครับ TE อ้าว TE มีตัวนี้ด้วยอ่ะ เมื่อกี้ทั้งหมดเป็นก้านตรง นะครับลองสังเกตดีๆตัวนี้เป็นก้านตรงนะ นี่ก้านตรง นะครับแล้วลองสังเกตตัวนี้ครับตัวนี้เป็นก้านโค้ง และเป็นเลเซอร์กุนด้วย นี่มันก็จะไม่เหมือนอันอื่นเข้าไปอีกเฮ็ดเปียด อันนี้15กูมีครบแล้วครับใครบอกกูมีน้อยจะตีให้เลยนะครับเพราะผมบอกว่า15ตอนนี้นะครับเยอะชาติเยอะจัดๆเลย มา ตัวสุดท้ายนะครับ TC 105X ตัวใหม่ของตัว EOW ลองชมกันมีทั้งหมด4สี ให้น้องเขาแผ่นให้ดู เงาจัด เงาจัดหล่อสัตว์ โอเคนะครับก็หมดลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้ล้อแอดเวนติไม่เหลือเลยสักลูกนะครับต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมแค่อยากให้ทุกคนรู้จักว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับล้อขอบ15ที่เป็น full form นะครับที่ร้านเราแม่งมีมากกว่าที่คุณเห็นเยอะนะครับแล้วก็มีล้อแท้แล้วก็มีล้อตัวอื่นให้คุณเป็น choice ด้วยนะครับจริงๆแล้วผมจะบอกทุกคนว่าล้อวันนี้มันเดินทางมาไกล นะครับอย่าไปซื้อล้อที่มันไม่ได้มาตรฐานเลยอย่าไปซื้อล้อที่คิดว่าซื้อไปแล้ววันหนึ่งกูจะต้องมาซื้ออยู่ดีนะครับจริงๆล้อดีๆเนี่ยซื้อชุดเดียวก็ได้และอาจจะไม่ต้องซื้อเลยก็ได้ นะครับเก็บไว้ให้คิดนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจสัจธรรมในการแต่งรถได้แล้วไม่ใช่ว่าปีนึงมันจะเปลี่ยนทุกปีนะครับล้อแท้ล้อก๊อปล้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือผมจะบอกทุกคนว่าล้อนะ ไม่พังไม่ต้องเปลี่ยน ผมพูดถูกไหม นอกจากคุณเซียนอยากจะเปลี่ยนล้อแต่จริงๆล้อมันวัดที่โครงสร้างเว้ยโครงสร้างถ้าแม่งดีแข็งแรงทนทานมันก็ไม่ทำให้เราเบื่อ นะครับฉะนั้นเนี่ยคุณเอาเงินไปใส่ส่วนอื่นยังจะดีสักกว่าที่คุณมานั่งหมุนล้อตลอดชีวิต นะครับผมก็ฝากไว้ให้คิดละกันนะครับก็ฝากร้านหน่อยนะครับร้านโหนก P2013 มี2สาขาสาขาที่ผมยืนอยู่ที่นี่บรรยากาศแบบนี้คือสาขาบางใหญ่อีกที่หนึ่งคือสาขาติวานนท์ นะครับสะดวกสาขาไหนก็ปรึกษาท่านเฟซ P2013 นะครับหรือทาง LINE @P2013 ได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสวัสดีครับ